สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็จะมาทำน้ำพริกกะปินะคะ เห็นว่ามีน้ำพริกกะปิอยู่ในช่องฟรีซนะคะ ก็จัดเอามาผัดกับผักซิเลยจ้า ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง ติ๊ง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  Subscribe นะจ๊ะ ขอบคุณมากจ้า Thank you so much for your support ไปกันจ้า ไปเริ่มต้นแห่งวันกันเลยนะจ๊ะ อยากกระโดดมากๆเลยนะคะ แต่กระโดดยังไม่ได้เลยจ้า อากาศร้อนแล้วนะคะ ใส่เสื้อแบบนี้ได้แล้ว เย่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 โห มีความสุขจริงๆเลยจ้า เวลาเจออากาศแบบนี้ วันนี้เราก็จะมาออกกำลังกายแขนกันนิดหน่อยนะคะ อืม ออกไปก็สูดลมหายใจไปจ้า พอ <laughs> เขย่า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 นะคะ ไม่รู้ว่าท่าอะไรยังไงอะไร แต่ก็เพียงแค่ว่าขยับให้มันได้ขยับเขยื้อนเท่านั้นเองอะจ้า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเหนื่อย เริ่มเหนื่อยแล้วนะคะนั่น <laughs> มาค่ะ มาปลุกใจกันหน่อย ตืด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 ไปกันค่ะ ไปเปลี่ยนกะกันจ้า
Sorry ass D J.
มีหันมา เฮ้ย <laughs>
You can get some.
เราก็จะมาเริ่มหั่นผักกันทั้งหมดเลยนะจ๊ะ
Everybody shake it, baby.
Why this green honey? Why this green?
Everybody shake it,
I forget the name.
What to eat นะคะ รู้แต่ว่าจะกิน แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร อย่าว่าแต่เขาเลยค่ะ เองเราเองก็ไม่ได้ศึกษา ไม่ได้รู้ว่ามันคืออะไร แต่ เพื่อนๆคนไหนรู้ช่วยกรุณาบอกทีนะคะ แล้วก็โห มันน่ากินมากๆ ชอบ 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 ดอกมันก็เหมือนบรอกโคลีเนาะ อันนี้หรือว่าจะเป็นคะน้าฝรั่งคะ ใช่หรือเปล่าคะ พี่เบอร์ลินคะ ทุกๆคนคะ ใช่คะน้าฝรั่งหรือเปล่า ช่วยบอกทีนะคะ เม้นบอกทีนะคะ ต่อไปเราจะได้รู้ว่าอันนี้มันคืออะไร โอเคค่ะ
Everybody shake it, baby.
ตะกี้เราก็เบาไฟไปแล้วนะคะ เราจะใส่ แหมออกยากนะคะ ซอสหอยนางรมหน่อยค่ะ น้ำตาลทรายหน่อยนะคะ
จานนี้เราก็จะผัดให้คุณผู้ชายก่อนนะจ๊ะ ก็จะมีปีกไก่นะคะ แล้วก็เฟรนช์ฟรายนะจ๊ะ กินผสมผสานกันไปจ้า เสร็จแล้วค่ะ ของคุณผู้ชายนะจ๊ะ ไปจ้า ไปกันต่อจ้า น้ำพริกกะปิจ้า ใส่แครอทแล้วก็กระเทียม แล้วก็น้ำมัน olive oil ไปแล้วนะจ๊ะ เราก็ใส่ผักกันไปเลยนะจ๊ะ คลำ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 จ้า เส้นดำๆนะจ๊ะ ที่เราลวกเอาไว้แช่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ เติมน้ำมันเข้าไปหน่อยจ้า เสริมด้วยน้ำมัน <laughs> มะพร้าวจ้า
อืม
<laughs> กุ้งนะคะ กุ้งนะคะ คนอกันจ้า คลุกคลิกคลุกคลิกคลุกคลิก เย่เย่เย่ว้าว
ตุเลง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  จะมาชิมกันนะคะ
อือหือชอบกินผัก ชอบกินผักจ้า
อืม อืม อร่อยค่ะ ผักนี้อร่อยดีค่ะ อร่อยมากๆเลย
แล้วเราก็มาจัดการโรยงากันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะไปจัดใส่จานกันจ้า ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า เติมโฮซินไปจ้า